เฮ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ พ้อกับบักหล้าวัฒน์ ศิวดล คนเก่าคนโก เข้ามาแล้วกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวหกโมงวัดก็สิออกจากนี่พี่น้อง มาคุคุยกันจัก ยี่สิบนาทีก่อนเนาะ เมื่อกี้อั่น คุยกับพระเอกอั่น อิหยังเกาะ ใจเกินร้อย เขาเจ้าว่าอั่น อย่าสิเห็นพระเอกอั่นวัดคล้องมาลัยเด้อมื้อนี้เด้อ สะออนน้อพะนะ โอ๊ย มาเว้ากดดันแท้พี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตเก็บก่อน เฮลเฮล มีไผไปแหน่ มีวิทย์ มีโบครับ แล้วอ้ายเข็มกลับบ้านบ่ได้มา โทรแล้ว ขอบคุณครับ แป๊บหนึ่งพี่น้อง แป๊บหนึ่ง ฮึบฮึบโอ้ อ่ะ คุยกันสัก ยี่สิบนาทีเนาะ สู้ๆจ้า เดี๋ยวตามไปให้กำลังใจขอบคุณครับ ป๊าป๊าไม่ได้มาครับ มื้อนี้แต่งหน้าเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง ถูกบ่แพงปากแดงไว้ก่อน สีปากคือเลิศ เลิศบ่ สวัสดีแม่เปรมครับ สวัสดีน้องเพนด้วย เขาเจ้าว่าจั่งซี้พี่น้อง เมื่อกี้อั่น เมื่อกี้โทร อั่น โทรคุย โอ้ พระเอกสาวน้อยมา แต่อยากอายมาลัยเพิ่นแท้น้อพะนะ โอ๊ย เจ้าก็เว้ากดดันข้อยแท้บัดนี้ว่า สวัสดีพี่เหมยครับ สวัสดีสุคน สวัสดี เมื่อกี้คุยกับบ้านใจเกินร้อยใช่ครับ สีปากสวยจัง ขอบคุณครับ แต่งหน้าไปลำใด เอ่อ ไปใจเกินร้อยครับ มื้อนี้หน้าแปลกๆเนาะ จั่งใด ได้ยินในไลฟ์สดพระเอกวี อ๋อ แม่นครับ คุยกับลูกชาย ลูกชายเจมส์บอนด์ แนวลงผิวอยู่ไสน้อ ลูกชายเจมส์บอนด์ถามหาอั่นป๊าป๊าตั่วเพิ่นว่า ป๊าป๊าอยู่ไสป๊าป๊าบ่ได้มา แล้วบ่แนวทาผิวมา มากความสามารถคือบัตรนี่แหละ โอ๊ย ขอบคุณครับ เมื่อกี้ว่าสิอั่น มาไลฟ์ตอนแต่งหน้าก็เลย อั่น เว้ากับเจมส์บอนด์อยู่นะครับ ก็เลยบ่ได้ อั่น ไลฟ์ พระเอกวีบอกหามาลัยก่อนเดี๋ยวอายพระเอกสาวน้อย พระเอกสาวน้อยก็บ่มีพอพวงอยู่นี่ สิมาอยากอายอิหยังแม่นสิสมแล้วบ่ ขอบคุณด้วยนะครับนี่ของถึงแล้วเด้อ มีฮอดมาดามฟิน กินไดน้อ มาลัยเยอะสุดก็วงสาวน้อย เอฟ ซี กลุ่มเปิดครับเพจ อ๋อ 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 กลุ่มเปิด กลุ่มเปิด ขอบคุณครับ คิดฮอดอยู่ครับ ตอนแรกนึกว่าสิได้พ้อกัน บ่ได้พ้อจ้อย มาลัยปังๆเด้อ สาธุ อย่างหอมเด้อสีม่วง แม่นบ่ครับ เดี๋ยวทาก่อน โอ๊ะ โอ๊ย ก็สิหอมโพด แต่ว่า อั่น อันนี้ถุยดัง ไม่ใช่ คือแบบ ลืมเอาอันนั้นแหม เนี่ย อันนี้มันเป็นอันนี้ซื่อซื่อมันบ่แม่นแนวลงผิว เอ๊ แนวลงผิววัดอยู่ไสน้อ เออเออเออ หอมหอมพี่น้อง ยังไม่ถึงงานสักคนเลยนะครับ ไหนๆแหวนอิหยังก่อน มื้อนี้วัดบ่ได้ใส่มาเด้อพี่น้อง ไม่ได้ใส่สักวงนะครับ เก็บไว้คนมันเยอะ อย่าดราม่าเด้อล่ะพี่น้อง สวยแท้แน่นอน มาอีกแล้ว อ่ะมาลองพิสูจน์มาดามฟินสีแดง อันนี้ป๊าป๊าเลือกให้ ใจว่าอยากได้สีดำ แล้วแม่นเพิ่นลองฉีดเบิ่งล่ะบุ หอมจุง โอ้ยหอม เออหอมหอมหอม หอมหอม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ที่ส่งมา ห้อยเล่าฉีดเลยด้วยนี่ อาบแล้ว กดสแปมให้ในพี่น้องคนซื้อนนท์นี่ สีดำกะหอมใช่ครับ สีดำชอบชอบสีดำ พูดถึงนะนะ แต่ว่าสีนี้ก็หอม แต่สีดำจะเป็นกลิ่นที่แบบ มันละมุน เก็บไว้เป็นที่ขอบคุณครับ เก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ กดสแปมมันเด็กหญิงอันแม่ยายนนท์ให้เนี่ย โอ้ย แป๊บนึงพี่น้องหาหม้องค้างก่อน นี่ เนี่ย งามไป โอ้ย ขีดแห่ ซีดปาก อย่าได้แคร์ใคร ใครที่ไปถามพี่โบ้เมื่อวานนี้ผิดคาดแล้วเด้อ หม่ามี้มางานอยู่เด้อ เป็นไดน้อครับ <laughs> ถ้าพวกเราจะไปดูจะดูช่องไหน เอ่อ ช่องของอัน เพจอันใจเกินร้อยบ่ครับ บ่แน่ใจเดะ มันบ่แน่ใจครับ บ่แน่ใจอีหลี สวยมาก ขอบคุณครับ เอาคุยกันสักสิบยี่สิบนาทีเนาะพี่น้อง เดี๋ยววัดก็สิได้ออกไปแล้ว สวัสดีแม่มาลีด้วยนะครับ เฮ้ลูกไผ่เอิ้น เอิ้นแม่วันเก็บลูกด่วน เพจสาวน้อยไลฟ์อยู่บ่ เอ่อ เพจสาวน้อยพี่โจน่าจะไลฟ์ ไลฟ์แต่ แต่บ่ได้ไลฟ์แบบจริงจังเนาะ คิดฮอดป๊าป๊าบ่ คิดฮอด ตอนแรกก็นึกว่าแม่นสิได้พ้อกันอยู่นี่ นึกว่าเลาบ่ทันได้อิหยังเพิ่นว่ากลับแล้วว่าซั้น แต่งหน้าหวานมากๆ ขอบคุณครับ กำลังใจขอบคุณมากครับ เห็นว่าหน้าบอยอยู่ไลฟ์ทุกเพจทุกวง มีหวาน แม่สิริจันทร์สวัสดีครับ เลิศจ้าว่าซั้น พระเอกใส่ชุดอะไรคะ ชุดเพชรครับ มื้อนี้แต่งหน้าเป็นจั่งใดบุเนาะ โอ้ ตายตายตาย วันนี้แต่งแบบ โทน โทนไหนบุ โทนโทนโทน บักหลาวัดเบิ่งพระเอกโบ้แหน่ครับ มาถึงใจเกินร้อยแล้ว บ่ได้เบิ่งเลยครับ วัดก็แต่งหน้าของวัดอยู่นะครับ ขอบคุณครับ คนดูทำไมไม่ขึ้น ก็ขึ้นอยู่เดะครับ สี่ร้อยกว่าคนอยู่เดะนะครับ หม่ามี้ เพชรสีขาวน่ารัก เพชรสีขาวน่ารัก เพชรสีขาว เพชรอันไหนน้อเพชรสีขาว ไปรับ อันนี้น้ำใจเกินร้อยครับ สิมาเฮลหยัง อั่น ลูกนก เช็กชื่อขาเด้อเข้าสายนี่ เดี๋ยว อ๋อ ชุดเพชรขาว วันนี้ มื้อนี้เอาสีม่วงมาครับ ให้กำลังใจป้า สีปากคือถูกใจแท้ แสดงทุ่มครึ่งครับ แต่เพิ่นนัดกัน เอ่อ หกโมง อันนี้ก็สิหกโมงแล้วล่ะ ครับผม วัดก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ อยู่ใกล้ๆนี่ ขับรถสิบนาทีก็ฮอด โอ๊ย ข้าจะไปเอางัวเข้าคอกพะนะ อันใดคน อันใดงัว ไลฟ์เพจสำนักวัฒนธรรมจังหวัด อ๋อ ใช่ครับ สวยหวาน สีม่วงก็สวยขอบคุณครับ หล่อหวานจ้า เห็นมีไปงานชายเดี่ยว <chuckles> ส่งกำลังใจขอบคุณครับ เอาสิเว้าเรื่อง อั่น เรื่องเลข อั่น เลขลาวสู่ฟังพี่น้อง เว้าแบบเปิดใจเปิดอกซะเถาะ ดอกแรกวัดจุด บ่มี บ่มีตัวเลข จะเป็นตลอดเลยถ้ามื้อใดเลขบ่เข้า อันนี้ อันนี้บ่ได้ว่างมงายเดะ ถ้าเลข ถ้าเลขบ่เข้าหรือเลขที่แบบว่า ไม่เข้าจริง ๆ อะ หนึ่ง จุดออกมาเลขจะ จะลางลาง จะบ่ค่อยเห็นเป็นตัวเลข สอง ธูปจะแตก สังเกตเบิ่ง เบิ่งหลายงวดแล้วนะครับ แต่วัดก็ไปฝืนจุดอีกดอกหนึ่งจน จนมีเลขซื้อ มันก็เลย เออ ก็เลยแบบ คันจุดดอกแรกคัน คันบ่มีตัวเลขหรือคันแตกนี่คือเซาจุดเลย ก็คือ อ่า งวดนั้นเพิ่นบ่ให้จั่งซี้นะ อืม ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็เบิดหลายอยู่ เสียอยู่ <chuckles> งัวกับคนคือกัน <chuckles> กำลังใจขอบคุณครับ เลขฮานอยบ่ได้ซื้อครับ บ่ได้ซื้อนี่แล้ว บ่ถูกจักเทื่อก็เลยเซา <chuckles> ขอบคุณครับ โอ๊ย อยากนอน เออ อิ่มบ่มีมื้อ หลงหม่ามี้แล้วแหละ มื้อแลงสิไปให้กำลังใจหม่ามี้ขอบคุณครับ รีบไปพระเอกวัดเดี๋ยวบ่ทันหมู่ว่าซั้น มาคุยนำพี่น้องนี่ล่ะนะครับ ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณสำหรับ อ่า มาลัยออนไลน์ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ เงินผูกแขน ขอบคุณสำหรับหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ทั้งผู้ที่ประสงค์ออกนามและไม่ประสงค์ออกนาม ขอบคุณแม่ ๆ พี่ ๆ ซุผู้ซุคนที่รักที่เมตตาเอ็นดูนะครับ บาง บาง บางพวงอั่น โอนมาแบบมันจ้อเนาะพี่น้องเนาะ แบบวัดก็บ่ได้เฮ็ดมาลัยให้ ก็อย่า อย่า อย่าเครียดให้วัดเด้อนะครับ บาง มัน มันยุ่ง มันบ่มีเวลาได้ออกไป ไป ไปกดตังจั่งซี้นะครับ บางเทื่อก็อยากเฮ็ดให้ซุคนซุพวงล่ะ แต่ว่า มาจ้อมื้อ มื้อสุดท้ายมันบ่มีเวลาเลยครับ วัด วัดบ่มีเวลาติง ทัก อั่น ถามแลกนำผู้ใดเขาเจ้าก็บ่มีนะครับ ไปยายข้าวสากอิ่มแรงว่าซั้น เย้ย โอเคซั้นพี่น้องนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยววัดขออนุญาตเก็บของแล้วออกไปงานนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่พู้นล่ะนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รัก ที่ ขอบคุณแหวนนำ ขอบคุณแล้วครับ โทรหาป๊าป๊าก่อน โทรหาป๊าป๊าแหน่ก่อนไปพะนะ เลารับสายบ่ล่ะ เลาบ่ออนชั่วโมงหนึ่ง เอ้า
อิ๊ว
เฮล
เฮ็ดหยังอีกบัด
แต่งหน้านี่ล่ะ กำลังสิไปงาน
แต่งอยู่ไสนี่
อยู่ห้อง รับแล้วพี่น้องรับแล้ว
ห้องใด ห้องไส อยู่บ้านติ
อยู่ บ่ อยู่รีสอร์ทอยู่สารคาม ทักทายพี่น้องแหน่หนิ
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง
คือบ่มาก็ว่า
เอ้า เพิ่นบ่ได้บอกเดะ
เพิ่นฮ้อก็บอกนี่เดิกเดิกเมื่อคืนคือกัน
บ่รู้เรื่อง แม่น บ่รู้เรื่องคือกัน ผู้ใดไปแหน่คัน
บ่รู้ เห็นแต่อ้ายวิทย์ทักหาว่าเจ้าได้ไปงานบ่ว่าซั้น อ้ายวิทย์โทรมาก็เลยไปอยู่ ก็เลยว่าเออหก
โอ้สงสัย สงสัยวิทย์ปู่
เลา เลาสิ
วิทย์ปู่
เลาก็สิหาผู้อยู่ใกล้ใกล้ล่ะหวา รึจั่งใดบุ
แม่น จริงๆคันเลาบอกมื้อวานก็ ก็ทันเดะ แต่ว่ามัน
อืม
มันมาฮอดบ้านแล้ว เลาบ่ได้บอก
อืม
เพราะว่ามื้อวานก็บ่ทันได้มา มื้อวานปวดหัวนอนอยู่ห้อง
ก็ว่าปวดหัวแล้วก็ เออ บ่มาก็พักผ่อนซั้นดอก
อยู่รีสอร์ทสารคามอยู่ในเมืองสารคามเลยติ
แม่ แม่น
โอ้อันโอ้อันบอยศิริชัยเพิ่นอยู่ขามเรียงเนาะ
มันก็อยู่ใกล้ใกล้นี่เนาะ
กินข้าวแล้วติ
สั่ง Grab ว่างหั้น
แคบหมูน่ะ
โอ๊ย Grab Grab มอเตอร์ไซค์มาส่ง Grab นี่แหม มันสิสูนแล้ว เว้าเรื่องอิหยังอีก เฮ้ย
เออเป็นล้านเป็นล้านล้านบ่ได้ไปไสนอนพักผ่อนร่างกาย
สิไปไสมื้อนี้ พักผ่อนก่อน อื้อ
นอนอย่างเดียวเลย
เลาก็เมื่อยอยู่
มันต้องฟื้นสภาพ
อืม
ฟื้นสภาพร่างกาย
อืม พักผ่อนแล้ว มีเวลานอนก็นอน ข้อยก็นอนคือกัน
อ๋อมื้ออื่นไปไสซั้นกลับเลยติ
มื้ออื่นก็กลับ ลูกชายเจ้าก็ถามหาอยู่
นางใดโป๊ะป๊ะโป๊ะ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 อันว่า
บักชายเกมบอลแหม ปะป๊าบ่มาติปะป๊ามา
โอ้
โอเค เอาส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิ อั่น ไปแต่งตัวอยู่พู้นอีก เดี๋ยวไปสายก็นู่นนี่นั่น
ใส่ชุดเพชรติเออจั่งพอแต่งหน้าเข้ม
ชุด
เคสู้สู้
มาลัยออนไลน์มาเลย
กันว่าฮะ
มาลัยออนไลน์มาเลย
โอ้ยหอบไปเบิดพอแรง
หอบไปใส่ ลงมาเลยพวงหนึ่งเลย
<laughs> หอบขึ้นรถแตกบึ้มๆอยู่
สิเขียนว่าปะป๊าสิว่าจั่งซี้
<laughs> เออเอาไปก่อนเขียนไปก่อนเดี๋ยวจั่งเอา
โอ้ หัวหยองหัวฟูแล้ว
เขียนไปก่อนจั่งเอาผู้ใดแหน่ไปนี่
บ่รู้ มีแต่แอนกับวิทย์ทักหา
มีแต่ อ๋อ
สองคนส่ำนั้นล่ะ
บ่แม่นหมายถึงว่าวงไหมวงหมอลำไหม
ฮะ บ่รู้เดะ เกือบทุกคณะล่ะมั้ง คณะละห้าคน
อืมขณะนี้ก็สิมีวัด บู้ แอน วิทย์ กรรชัย
เจ๊ลัยก็มาบ่
<laughs> เอาอยู่ไล่แล้วบ่ทันกันให้มันครบห้าคนเนาะ
<laughs> พี่เหมยว่าปะป๊าคิดฮอดหมีบ่
ฮะบ่บอก
บ่
บ่บอกบ่บอกบ่ได้ว่าบ่
บ่บอก บ่บอก
ถามมามีโลดโอ้ไปฮอดแต่ยามใดน่ะ
มานอนแต่เมื่อคืนแล้ว คันแม่นนั้นก็บ่ตื่นอีหลีเมื่อย
มาแต่บ้านน่ะนะเมื่อคืน
อืม มาดึกดึกเลย
อ๋อคือดูครับ
มันก็บ่ง่วงแหม คันกว่าสิตื่นแบบ ฉุกละหุกมาก็สิมาเมื่อยนั่นคือเก่า สู้แบบมาอยู่นี่แล้วก็นอน เต็มอิ่มดีกว่า
เอาฟ้าวแต่งตัวมันสิบ่ทันเขา
โอเค เก็บของก่อน
เอาคือเอาอั่นฟองน้ำไปไว้หน้าผาก
หุบปาก จะมาคล้องน้ำอีหยัง เออ เดี๋ยว ฮัลโหลหมอ มันสิศูนย์แท้แทนนี่ เอาลืม มันเป็นว่างแล้ว <laughs> เอาพี่น้อง แค่นี้ละ เดี๋ยวเจอกันนะครับ จะเก็บของไปก่อน เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู้น ที่เพจ เอ่อ ใจเกินร้อยเนาะ นะครับ ขอบคุณผู้ที่กำลังจะมาลัยออนไลน์ <laughs> หยอกหยอกพี่น้องหยอกหยอกไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ